สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน หลังจากไปฟังหมอลำมาแล้วมันก็หิวว่ะทีนี้ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งค่อยไปหาฟังลำต่อเนาะพี่น้องเนาะ ซุปบักเขือใส่ปลาข่อ บักแข้ง ครับผม บักแข้ง ลวกเห็ด นี่ครับ ซุปบักเขือใส่ปลาข่อ บักพริกแดงใจวาย คุยคำใหญ่ๆ นัวคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันก่อนครับ เดี๋ยวสิพาไปฟังลำต่อ <laughs> ไปฟังลำดูหลายมันก็หิวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ผักแกล้ม กินง่ายๆ แบบนี้แหละครับ บ่ต้องหาหรูหาหราดอก <laughs> กินพออิ่ม พอมีกำลังครับผม ซุปบักเขือ บักพริกหน่วยแดงคือหยังนี่ กินกับบักแข้ง ครับ อันนึ่งเห็ด นี่ครับ คุยลงไปโลด แซ่บๆ พี่น้องมา อิ่มแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมอลำต่อ ข้าวเหนียว อาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง กินแบบนี้แหละครับ นี่ นึ่งเห็ด เห็ดนางฟ้าแหมพี่น้อง เห็ดนางฟ้า แซ่บๆ ครับ บักแข้ง มะเขือพวงนะ แม่นบ่ คนไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ ผมเอิ้นแต่บักแข้ง นัวดีครับ ใส่ปลาข่อ ซุปบักเขือ นัว มัน ใส่ปลาแดกลงจักหน่อยนี่ โอ้ย เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ของแซ่บอีสานครับ โดนๆ ยังค่อยได้กินดอกครับ ลาบงัวลาบควาย แต่ว่ามีงานบุญงานบวชงานแต่งก็บ่ได้กินนำเพิ่นดอก แพงหลาย ไปซื้อเพิ่นก็ได้ 50 บาทกินผู้เดียว ผมกินผู้เดียวอิ่มพอดีแหม ถ้ามีเงินกับลูกกับเมีย <laughs> บ่อิ่มดอกครับ 50 บาท โดนๆ จั่งค่อยได้กินดอก อันลาบงัว กินจั่งซี้ไปก่อนครับ อาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ พื้นๆ นี่ล่ะ เก็บเอานำฮั้วนำสวนที่ปลูกไว้เนาะ เอามาเนียน เอามาซุปกิน บ้านผมเอิ้นเนียน บ้านผมเอิ้นเนียนครับ เนียนบักมี่ อุ้ย อันเนียนบักมี่ก็เอิ้นเนียนคือกันครับ ซุปบักมี่ ผมก็เอิ้นเนียนบักมี่ เห็ดนางฟ้า แซ่บๆ ครับผม แซ่บๆ มา แซ่บๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่รับชม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมอลำต่อครับพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ